สวัสดีครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ม่อนซี่ช็อป ดอท คอม ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวกล้องไฟฉายนะครับ ตัวนี้มีความสามารถพิเศษคือสามารถถ่ายในเวลากลางคืนได้ครับผม จะมีโหมดหลักโหมดหลักๆสามโหมดคือโหมดถ่ายภาพนิ่ง ถ่ายวิดีโอแล้วก็อัดเสียงนะครับ อุปกรณ์ที่จะมีให้ก็คือจะมีคู่มือครับเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็มีแผ่น driver ให้ มีสายชาร์จไว้ transfer ข้อมูลนะฮะ มาดูว่าวิธีการใช้งานนะครับ ก็เราต้องถอด ถอดตรงตูดมันออกมา จะมีสล็อตใส่ micro เอส ดี card ซึ่งเราต้องซื้อเพิ่มนะฮะ ให้เราใส่ micro เอส ดี card เข้าไปแป๊บนึงครับ เป็นเมมตัวเล็กเนี่ยฮะ วิธีการใส่ให้ ให้ให้คว่ำลงครับ ดูสังเกตดูอย่าใส่ผิดด้านนะฮะ ใส่ผิดด้านมันจะมันจะพังครับ ยัดเข้าไป ปึ๊บ อ่า เสร็จแล้ววิธีการใช้งานเราก็ปิดกลับไป ซึ่งมันจะดูไม่ออกเลยว่าเป็น เป็นกล้องนะฮะ ตัวนี้เป็นรูปร่างเป็นไฟฉาย ตัวนี้จะมี แอล อี ดี ให้มาแปดดวง สว่างมาก แล้วก็จะกล้องจะเป็นกล้องห้าล้านพิกเซลนะฮะ ผมจะเปิดไฟฉายให้ดู นี่ สามารถถ่ายในกลางคืนได้ วิธีการใช้งานนะครับ จะมีปุ่มให้เลือกสามปุ่ม เป็นปุ่มแรกคือปุ่มเปิดไฟ เปิด แอล อี ดี เนี่ยฮะ เปิดไฟ นี่คือปุ่มเปิดปิดกับการถ่ายรูปนิ่ง ถ่ายภาพนิ่ง อันนี้คือปุ่มถ่ายวิดีโอกาดเสียง วิธีการใช้งานโหมดวิดีโอนะฮะ กดขึ้นมาไฟจะเป็นสีแดง เสร็จแล้วถ้าคุณคุณจะถ่ายวิดีโอ คุณแค่กดปุ่มปุ่มล่างเนี่ยครับ ไฟเป็นสีเขียว ตอนนี้คือ record วิดีโออยู่แล้วฮะ ใช้งานง่ายมาก ถ้าเกิดอยู่ในที่มืด คุณแค่กดเปิดปุ่มบน คุณสามารถ record ในที่มืดได้นะครับ จะหยุดอัดวิดีโอ คุณแค่กดปุ่มตรงปุ่มที่สามอีกทีหนึ่งปุ๊บ จะกลับมาโหมดแรกโหมด standby ครับผม ต่อไปเป็นโหมดการถ่ายภาพนิ่งครับ ถ่ายภาพนิ่งเราแค่กด กดปุ่มตรงกลางทีหนึ่ง มันจะเป็นเหมือนการถ่ายรูปแชะหนึ่งอะฮะ จะเป็นเหมือนการถ่ายรูปแชะหนึ่งเห็นเป็นสีเขียวแล้วกลับมาเป็นสีแดงไหมฮะ แค่นั้นเอง ต่อไปการปิดเครื่องเราแค่กดปุ่มตรงกลางค้าง ดับ แค่นี้เองฮะ อันนี้คือใช้งานง่ายมาก ถ่ายในกลางคืนได้ ขอบคุณมากครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ม่อนซี่ช็อป ดอท คอม ครับ